นี่ก็เอาเนื้องานใส่ที่ตัวชุดงานนะครับ แล้วมันจะวัดขนาดสัน แล้วเดี๋ยวเรามากด read นะครับ
17.9
แล้วก็ใส่ปก นี้เครื่องมันก็จะตีเส้นเปิดนะฮะ แล้วก็เว้นมา 8 มิล แล้วก็เป็นขนาดงาน แล้วก็เว้นอีก 8 มิล แล้วก็เป็นเส้นปิด หลังจากนั้นเดี๋ยวก็ไปเข้าเล่มใส่กาว ตัว boway k330 ตัวนี้จะต่อได้ boway K3 K6 K8 K10 นะครับ เนี่ยก็จะเข้าเล่มแล้วก็จะมีเส้นเปิดให้เส้นหนึ่ง สวยงาม ตัวเครื่องนะครับจะมีพอร์ต USB ตรงนี้นะครับ ที่เครื่องใส่กาว แล้วก็อีกพอร์ตหนึ่งนะครับ เราก็จะเสียบที่ตัว boway k330 เชื่อมต่อกันแบบนี้